พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ ใครถ่ายทอดยีนอะไรบ้าง 1. แท้บวกแท้ 2. ลูกผสมบวกแท้ 3. ลูกผสมบวกลูกผสม โดยอ.ชัย ไผ่ตันนำมาเล่ามาบอก โปรดแสดงความคิดเห็นถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอ.ชัย ไผ่ตันให้ผมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่อง การผสมไก่พ่อไก่กับแม่ไก่จะถ่ายทอดยีนแบบไหน ลักษณะยีนเด่นพ่อไก่เป็นอย่างไร ยีนเด่นแม่ไก่เป็นอย่างไร ครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ การผสมไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มี3แบบ1แบบพันธุ์แท้พ่อแท้แม่แท้คำว่าแท้หมายถึงอะไรครับ คือหนึ่งสายไทยก็ไทยเลยพ่อไทยแม่ไทยนะคือแท้พม่ากับแม่พม่าพ่อพม่า ก็แท้ พ่อง่อนแม่ง่อนแท้คือเลือดร้อยพูดง่ายๆเลือดร้อยคือพ่อแท้แม่แท้แม่ไก่จะถ่ายทอด ยีนในด้านชั้นเชิง และจิตใจส่วนพ่อไก่จะถ่ายทอดยีนความแม่น ความแรงนะครับ หมายถึงว่าพันธุ์แท้หมายถึงพันธุ์แท้นะครับ
แบบที่1แท้บวกแท้
พันธุ์แท้พ่อกับแม่นะครับ ผสมกันจะมียีนเด่นทั้งคู่นะเป็นแท้นะยีนเด่นทั้งคู่ แล้วก็ยีนเด่นนี้จะไปข่มยีนด้อย แต่ได้ไม่ถึง 100% นะข่มยีนด้อยเนี่ยไม่ได้ถึง 100% ก็ได้ลูกเก่งแค่ 50-60% เพราะว่ายีนเด่นทั้งคู่อ่ะ เด่นแล้วนะเด่นแล้วก็ไปข่มยีนด้อยได้ไม่หมด นะครับถึงว่าเขาต้องทำผสมไก่ทำไมต้องทำลงเหล่าก็เพราะแบบนี้ไงฮะ ถ้าลงเหล่านี่เขาจะเอา เข้าขยับเข้าหากันเรื่อยๆแล้วมันก็ได้เก่งเกือบ 100% นะครับคือประการแรก คือแท้กับแท้ นะครับเข้าใจนะ พันธุ์แท้พ่อแท้แม่แท้คือว่า ไทยไทย ม่าม่าง่อนง่อนเข้าใจนะครับ
แบบที่2ลูกผสมบวกแท้
ครับแบบที่2ไม่ว่าจะเป็นพ่อ ลูกผสมแม่แท้ หรือ
แม่ลูกผสมพ่อแท้
จะมียีนเด่นไปข่มยีนด้อยได้ไม่หมด เพราะว่ายีนเด่นของตัวเองก็ไม่มากนะ เพราะเป็นลูกผสมแล้ว ไม่มากไปข่มยีนด้อยออกมาก็ได้ลูกแค่ เก่งแค่ 20-30% เท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นของแท้นะครับ
แบบที่ 3 ลูกผสมบวกลูกผสม
แบบที่ 3 ลูกผสม พ่อเป็นไก่ลูกผสม แม่ไก่ก็เป็นลูกผสม ต่างคนต่างเป็นลูกผสม ไม่ว่าจะเป็น2สาย3สายแล้วแต่ เมื่อมาผสมกัน ทั้งคู่ไม่มียีนเด่นที่เป็นแน่ชัด ไม่มียีนเด่นที่แน่ชัด เลยไม่สามารถจะไปข่มยีนด้อยได้มากนะเพราะตัวเองก็ไม่มียีนเด่นๆไปข่มยีนด้อย คราวนี้ ลักษณะนี่เป็นยีนกระจาย ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นยีนกระจาย ก็ได้ลูกที่มาเก่งแค่ 10-20% เท่านั้น คอกนึงได้ 1-2 ตัว หรืออาจจะไม่มีเลย คือการผสมไก่นี่บางทีนี่ถ้าหลายสายปุ๊บยีนด้อยมันจะมากกว่ายีนเด่นนะครับ ถึงว่าเขาต้องทำชิดชิดชิด ให้มันเข้าลึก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 ลงไปลงเหล่า ดึงเอายีนเด่นเข้ามาเข้าหากัน พ่อมียีนเด่นอะไรก็เข้าจูนเข้าหากัน คนที่เพาะไก่เขาต้องจูนหาเป็นยีนเด่น ไม่ใช่คุณว่า3สาย4สาย5สาย ครับแบบนี้กระจายยีนกระจายลูกออกมาหาเก่งยาก อันนี้ตามทฤษฎีนะครับ ในหนังสือไก่มี ไปอ่านดูได้นะครับ หรือตาม Google อะไรเขาก็มีเช่นกันนะครับ เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่เลือกผสมไก่ ว่าจะผสมแบบ1แท้แท้ หรือแบบ2ลูกผสมกับแท้ หรือแบบ3ผสมกับผสม มันได้หมดนะครับ ถ้าคุณ ผสมผสม แต่ลูกมันจะเล่นยังไม่ได้เนี่ย ผสมออกมาปุ๊บก็จะหายีนเด่น แล้วคุณต้องดึงให้มันขึ้นไปอีกนะครับ ดึงให้มันขึ้นเลือดมากขึ้นมากขึ้น ให้ยีนเด่น มันมาก นะครับ อย่าง ของไทยนี่ เหลือแค่ 25 แล้วก็เหลือ 12.5 วันนี้มันน้อยไปน้อยไปความแม่นความอะไรก็หาย อย่างเลือดพม่านี่ อย่างน้อยก็ต้อง 50นะอย่างไม่ได้เลยต้อง 50 ถ้าลดเหลือ 25 ความแม่นก็หาย ลดเหลือ 12.5 ก็หาย ความแม่นก็หาย ก็ดึงมาก็ใส่เติมเอานะครับ นะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้เช่นกัน จะได้ไม่พลาด ข้าวแพงหัวอาหารก็แพงนะครับ ผสมนาที ต้องรู้สักหน่อยเนาะ จะได้ลูกออกมาเก่งๆนะครับ ขอบคุณครับ